สวัสดีค่ะน้องแนทตี้ พระเครื่อง อี พี นี้เป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดแล้วนะคะคุณลูกค้าคุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่นะคะท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกันได้เลยนะที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า ไอ ดี ไลน์ เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะมีแต่พระสวยๆนะคะพระบ้านๆนะท่านใดสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้เลยนะคะ เราไปเริ่มรายการแรกกันเลยนะเป็นรายการที่หนึ่งนะคะ รายการที่หนึ่งนี้เป็นเหรียญเจ้าคุณนอนะคะเขาบอกเจ้าคุณนอ เนี่ย เออเออเออเหรียญนี้นะคะเอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาท เหรียญเจ้าคุณนอนะคะ สวยๆเลยนะท่านใดสนใจก็โทรมาปิดได้เลยนะคะสามร้อยบาทนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ สองนะคะ รายการที่สองนี้เป็นพระไพโรจน์นะคะวุ วุตาจารย์นะคะ ปีสองห้าสองพันห้าร้อยนะคะ เออเหรียญนี้เอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาทท่านใดสนใจก็โทรมาปิดได้นะคะสามร้อยบาทนะสวยๆเลยนะ ชอบโทรมาปิดได้นะคะสวยมากๆเลยนะคะอุ๊ย สวยมากๆเลยนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สามนะคะ รายการที่สามนี้เป็นหลวงหลวงพ่อทวดนะ เนี่ยค่ะเป็นหลวงปู่ทวดปี ปี ปีศูนย์เจ็ดเนาะอ่า ท่านใดสนใจโทรมาปิดได้นะคะอันนี้เอาสี่ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะสี่ร้อยห้าสิบบาท สวยๆเลยนะคะสี่ร้อยห้าสิบบาทนะต่อไปเป็นรายการที่สี่นะคะ รายการที่สี่นี้เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวดนี้ปี ปีศูนย์เจ็ดนะคะคนลูกค้านี่ค่ะ ด้านหลังนะท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจโทรมาปิดได้นะคะ อันนี้เอาสี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะสี่ร้อยห้าสิบบาท สวยมากๆเลยนะคะสี่ร้อยห้าสิบบาทนะสนใจโทรมาปิดกับหนูได้นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ห้านะคะ รายการที่ห้านี้เป็นเหรียญฉลุนะคะไม่รู้ว่าเป็นหลวงพ่ออะไรเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ ท่านใดรู้ที่ชอบสนใจโทรมาปิดได้เลยนะคะ ปีอะไรอะสองสี่หกเจ็ดนะคะ เอ่ออันนี้เอาห้าร้อยบาทนะคะห้าร้อยบาทท่านใดสนใจโทรมาปิดได้เลยนะคะเป็นเหรียญฉลุนะคะคนลูกค้าเขาบอกฉลุ ห้าร้อยบาทนะรายการที่ห้านะคะต่อไปเป็นรายการที่หกนะคะ รายการที่หกเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะท่านใดสนใจชอบโทรมาปิดได้เลยนะคะองค์นี้ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนี่เอาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะสามร้อยห้าสิบบาท นี่ค่ะ สวยๆเลยนะสนใจก็โทรมาปิดได้นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่เจ็ดนี้เป็นพระชัยนะคะวัดสุทัศน์นะ ตรงก้นมันมียันนะคะคุณลูกค้า เห็นชัดกันไหมคะ ขอดูรายละเอียดเพิ่มเติมทางไลน์ด้วยได้นะ ไอ ดี ไลน์ตามด้วยเบอร์โทรนะคะคุณลูกค้า เอออันนี้เอาสามร้อยห้าสิบบาทนะคะองค์นี้พระชัยวัดสุทัศน์สามร้อยห้าสิบบาทนะคะท่านใดสนใจก็โทรมาปิดกับหนูได้เลยนะ ต่อไปเป็นรายการที่แปดนะคะ รายการที่แปดนี้เป็นวัดพระปิดตาวัดห้วยจระเข้นะคะ เอ่อเป็นเนื้อเมฆพัดนะคะ ท่านใดสนใจโทรมาปิดได้เลยนะ นี่ค่ะ องค์นี้เอาสี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาท ชอบโทรมาปิดกับหนูได้เลยนะคะสี่ร้อยบาทนะพระปิดตาห้อยจระเข้นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่เก้านะ รายการที่เก้านี้เป็นพระปิดตาเนื้อตะกั่วสนิมแดงนะคะ พร้อมเรียมนะมันจะเหลือบๆหน่อยนะคะคุณลูกค้ามันสะท้อนกับแสงไฟเนาะ เอ่อไม่รู้ที่เหมือนกันนะถ้าใดรู้ที่ชอบสนใจก็โทรมาปิดได้เลยนะคะองค์นี้ เอาสี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาท ชอบโทรมาปิดกับหนูได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบเนาะ รายการที่สิบนี้เป็น พระชินราชนะคะ เอ่อ ปีสองพันห้าร้อยนะ ตรงตรงก้นนี้มันตอกโค้ดนะคะ อ่าอันนี้เอาสี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาทท่านใดชอบสนใจก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะพระชินราชปีสองพันห้าร้อยต่อโค้ดนะคะด่างสงกลต่อโค้ดนะ เอาสี่ร้อยบาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะ สิบเอ็ดนี้นะคะเป็นพระสมเด็จนะคะท่านใดชอบสนใจโทรมาปิดกับหนูได้เลยนะนี่ค่ะ สวยๆเลยนะคะมีแต่พระสวยๆนะพระบ้านๆนะคะท่านใดสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้เลยนะคะหรือจะ ไอ ดี ไลน์ตามด้วยเบอร์โทรขอดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ องค์นี้นะคะพระสมเด็จนี่เอาสี่ร้อยบาทนะท่านใดสนใจก็โทรมาปิดได้นะคะชอบโทรมาปิดกับหนูได้นะสี่ร้อยบาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ สิบสองนะคะ รายการที่สิบสองนี้เป็น พระสมเด็จพระสมเด็จลงกุนะคะ นี่ค่ะ ถ้ามันเบลอหนูก็ขออภัยด้วยนะซอเอ้ย กล้องมันซูมยังไงไม่รู้นะคะวันนี้ องค์นี้เอาสี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาท ขอเพิ่มเติมดูทางไลน์ได้นะคะคุณลูกค้าต่อไปเป็นรายการที่สิบ สามนะ สิบสามนี้เป็นพระนางพญานะคะ เอา องค์นี้เอาสี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาทสนใจโทรมาปิดกับหนูได้เลยนะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบสี่นะคะ รายการที่สิบสี่นี้เป็นพระกุวัดตะไกรนะคะ ท่านใดสนใจโทรมาปิดได้นะ ชอบสนใจองค์ไหนโทรมาปิดกับหนูได้นะคะพระกุวัดตะไคร้นี่เอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาท ต่อไปเป็นรายการที่สิบห้าเนาะ รายการที่สิบห้านี้เป็นพระพุทธยืนนะคะผงคุกลักนะคะ ท่านใดชอบสนใจก็โทรมาปิดกับหนูได้เลยนะคะพระพุทธยืนผงคุกลักนี่เอาสามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาท ต่อไปเป็นรายการที่สิบหกนะคะ รายการที่สิบหกนี้เป็นพระปิดตาผงคุกลักนะคะ นี่ค่ะท่านใดสนใจโทรมาปิดได้เลยนะ องค์นี้นะคะองค์นี้เอาสี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาท ขอดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะทางไลน์นะ อันนี้เอาสี่ร้อยบาทนะคะพระปิดตาผงคุกลักนะ ต่อไปเป็นรายการที่ สิบ สิบเจ็ดนะคะ รายการที่สิบเจ็ดนี้เป็นพระปิดตาเนื้อสำริดนะคะ นี่ค่ะสวยๆเลยนะท่านใดสนใจโทรมาปิดกับหนูได้นะคะ องค์นี้นะคะ องค์นี้เอา สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ สี่ร้อยห้าสิบ บาท พระปิดตาเนื้อสำริดนะคะ ก้น เออ หนูลืมบอกก้นเนาะ ก้นมียันนะคะ คุณลูกค้า สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะ ชอบก็โทรมาปิดกันได้นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ สิบแปด นะคะ รายการที่ สิบแปด นี้เป็น พระ พระ พระนะคะ หน้าเป็นแบบนี้นะคะ คุณลูกค้า เป็นเนื้อสำริดนะ ท่านใดชอบนะคะ สนใจก็โทรมาปิดได้นะ เนี่ยค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ ยังไงก็ไม่รู้นะคะ คุณลูกค้า ขอดูรายละเอียดเพิ่มเติมทางไลน์ได้นะคะ ถ้าเวลามัน ตรงไลน์นี่มันไม่ มันเบลอนะคะ ถ้ามันไม่ชัดขอดูรายละเอียดเพิ่มทางไลน์ได้นะ ดูรูปเพิ่มนะคะ องค์นี้นะคะพระเนื้อสำริดนี้ก้นเบญยานนี้เอา สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ สี่ร้อยห้าสิบ บาท ท่านใดสนใจโทรมาปิดกับหนูได้เลยนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ สิบแปด เนาะ เอ้ย ขอโทษนะคะ รายการที่ สิบเก้า นะคะ รายการที่ สิบเก้า นี้เป็นหนุมานนะคะ เป็นผงคุกลักหรือจุ่มลัก อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ มันมีความเบลอเนาะ เห็นกันชัดไหมคะคุณลูกค้า มัน เออพอเลี่ยมนี่เลี่ยมมัน มันลายนะ มัน มัน มุมมัวหน่อยนะคะ มันจะเหลือบเหลือบอะเวลาสะท้อนกับแสงไฟนะคะ อันนี้ด้านหลังเนาะ หนุมานนี้นะคะ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะ ท่านใดสนใจก็โทรมาปิดได้เลยนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นหงคุกลักหรือจุ่มลักก็ไม่แน่ใจนะคะคุณลูกค้า สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการสุดท้ายเป็นรายการที่ ยี่สิบ นะคะ อุ้ย มันใหญ่จัดไม่รู้จะซูมยังไง เห็นกันชัดไหมคะคุณลูกค้า เออ อันนี้เป็นพารีราสุโขทัยนะคะ พร้อมเลี่ยมนะ อันนี้มันตั้งได้นะคะ มันมี อันเนี้ย เนี่ยที่ตั้งนะคะ เนี่ย ยึดตรงนี้นะคะ นี่จะเป็นด้านหลังนะ อ่า เดี๋ยวหนูให้ดูพระด้านหน้าเนาะ แต่ว่ามันสวยมากเลยนะ นี่ค่ะ สวยจริงๆเลยนะคะ มันใหญ่ มัน มันเกินเฟรมหนูนะ อ่า อันนี้เราลดการซูมแล้วนะคะเนี่ย ถ้าใดสนใจโทรมาปิดได้นะคะ เออ พระลีลาสุโขทัย อุ๊ย พระลีลาสุโขทัยนี่เอาหกร้อยบาทนะคะ หกร้อยบาท แต่สวยมากๆเลยนะคะ หกร้อยบาทนะ สนใจโทรมาปิดกับหนูได้นะคะ สุดท้ายนี้นะคะของ อี พี ที่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนี้นะ น้องแนทตี้พระเครื่องนะคะ ก็ขอขอบคุณคุณลูกค้านะคะ คุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่นะคะ ท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกันได้เลยนะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า ไอ ดี ไลน์ ตามด้วยเบอร์โทรนะคะ ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด สาม ห้า แล้วก็จะขึ้นชื่อหนูเลยนะ เป็นแนทตี้พระเครื่องนะคะ คุณลูกค้า ฝากกดไลค์กดตะกดติดตามด้วยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเนาะ เวลาหนูคลิปใหม่ๆลงนะคะ คุณลูกค้าจะได้เห็นเป็นคนแรกจะได้พระสวยๆไปครอบครองนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ